ครับ สวัสดีครับวันนี้มาขึ้นรถ จากซอยถนนจันทน์ ไปสายหกสิบเก้าครับ รถ มีแดงครับ สาย หนึ่งเจ็ดอะไรเจ็ดเก้านี่วัดดอกไม้นะครับนี่ครับขี่รถมาถึงแล้วซอยครับสีแดง จะขึ้นสายเจ็ดห้าต่อนะครับ การไปหัวลำโพงครับ สายเจ็ดห้า ไป ตรงป้ายรถเมล์นี่ก็ มีสายหนึ่งสายหนึ่งห้าสายหนึ่งเจ็ดสามห้าขึ้นสายเจ็ดห้าครับสายหนึ่งด้วยไปสนามหลวงนะครับ ห้าศูนย์สี่วัดเสมียนนารี สายหนึ่งห้าไปน่าจะไป แถว อะไรจำไม่ได้ครับรถ รถเมล์สายหนึ่งเนี่ยก็ถนนตกท่าเตียน ขี่รถสายเจ็ดห้าไปด้วยครับ ไปหัวลำโพงนะ ผ่าน สะพานแยกตากสิน บี ที เอส ตากสินแล้วก็โรบินสันบางหลัก แล้วก็ ไปรษณีย์ แล้วก็ สี่พระยา ตลาดน้อย แล้วก็หัวลำโพงแล้วก็เดินไปนะครับถึงป้ายมันจะมีวนอ้อม บางช่วงผมไม่ได้นี่ครับนี่ ผมตัดต่อคลิปออกเพราะว่ามันยาวไป แล้วก็เดินนะครับ เดินตามข้าง ที่รถเมล์จอดแล้ววนกลับ ที่จริงถ้าใคร ขึ้นนี่มาถึงแล้วก็เดินข้ามทางม้าลายไปหัวลำโพงกันเลยครับหรือ เดินมา ลงใต้นี่ครับ รถไฟใต้ดินนี่ครับ เอ็ม อาร์ ที เนี่ย จะมีทางขึ้นไปหัวลำโพงเหมือนกันครับเราไม่ได้ขึ้นรถไฟนะแต่มันเป็นทางลอด เหมือนกับไม่ต้องข้ามทางม้าลายครับ ครับคลิปนี้ก็เป็นแค่นี้นะครับถึงหัวลำโพงอย่างปลอดภัยเด้อครับสวัสดีครับผม